สวัสดีจ้า ว้า สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มากินตำซั่วนำกัน เฮ็ดแต่เวียกหลายกินนั่นพี่น้อง เฮ็ดคลิปกินแหน่ ใส่มือเด้อพี่น้อง มันจั่งแซ่บ ล้างละดอกมือก็ได้ มาเด้อ มากิน กระเทียมป่า แดกก่อน ผักบุ้ง ซื้อมาแต่ร้านไทยพี่น้อง Mamma vill köpa na TV med dig. กินซะ first. เผ็ดลูก เผ็ด เผ็ด Bare sitte rolig og gå. นั่งด้วย สวัสดีครับยังลูก สวัสดีครับ สวยๆ ยัง Du går och hämta faten din med. Jag går och hämtar. Gå och hämta ลูก ให้น้องไปเอาขนมจีน แกชอบทานขนมจีนเพื่อนๆ Kom, ta med. Hela. Ta med, ta med till mamma. กินต่อ เคิกกินพอดี ลูกมาพอดี เดี๋ยวมันสิอืดก่อนขนมจีนพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่าเผ็ด แต่แซ่บ ตำซั่วตำบักหุ่งนี่ คันบ่เผ็ดนี่บ่แซ่บพี่น้อง อีหลี Vänta, fatta ลูก Mamma hjälper. น้องอยากเข้ากล้องนำ คิดพ้อกินขนมเส้นอยู่นอร์เวย์ตอนนั้น ตอนนั้นหนุ่ยอยู่บ้านอยู่นอร์เวย์เด้อพี่น้อง หนุ่ยกลับไปบ้านตุรกี หนุ่ยลืมซื้อขนมจีนไปนำ Sitta rolig och vita กินเสร็จยัง สวัสดีครับด้วยลูก สวัสดีครับ สวยๆ ด้วยนะคะ Det går fint. Mamma hjälp. Mamma vill fixa etterpå. โอ้ ตายแล้ว โอเค Sitta bara, eata ด้วย Kosa. ไม่สวัสดีครับเลย <laughs> หนุ่ย ฮอดบอกฮอดใส่แล้วพี่น้อง ลืมเลย ลูกมาก็ลืมเลย ดอกกระเทียมป่า เออ โอ้โห กลิ่นแฮงขนาดดอกกระเทียมป่า Flink ลูก Måste spisa också, mamma lagarนะ โอ้ย rolig. Ikke ta alt for mye. มือแม่ก็เผ็ดด้วย มือแม่ก็เผ็ดด้วยนั่นน่ะ Ta detนะ โอเคเด้ Ja, okej, tillbaka. Okej, okej, till mamma. Spisa. หนุ่ยลืมซื้ออันขนมเส้นไปบ้านตุรกี หนุ่ยก็อยากกิน เพราะไปอยู่บ้านเกือบ 2 เดือนพี่น้อง <coughs> บักหุ่งมีพอได้ตำอยู่ ขอเพิ่น เพิ่นก็ให้อยู่ข้างบ้าน เพิ่นมีบักหุ่งดิบนะ พวกหน่อไม้ พวกอันนี้ แต่ว่า คุณสามีก็จะแม่นใจดี เมียลืมอันซื้อขนมอันข้าวปุ้นไป บ่ได้ซื้ออยู่ร้านไทย ปีนี้ตุนเต็มที่เลย คันหนุ่ยกลับไปบ้านตุรกีนี่หนุ่ยคือบ่อึดกินเลยอะ ซื้อตุนเรียบร้อย แนมไปเห็นครก ครกอยู่ในครัว หนุ่ยเอาไปไว้บ้านอันอยู่ตุรกีอันหน่วยหนึ่งเนาะ ครก คืออยากกินตำนั่นตำนี่ กินผักบ่อึดแนวตำดอก ตำแตง ตำหัวโคลาบี้ ตำมันหัวไอ้ฮูละคอนเนาะ ตำกะหล่ำ ตำถั่ว ถั่วฝักยาว แต่มันสิบ่ยาว สิออกเป็นทรงถั่วแขกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็แก้ขัดไป คล้ายๆ กับบ่มีตำเนาะ ก็คือว่า อุ๊ย แซ่บขนาดเลย อากาศร้อนๆ ซะถึกได้ใจ เผ็ดลูก เผ็ด เผ็ดนะครับ ครับ มาม่าเผ็ดมากๆ เลย กดตำดูลีด้วยลูก เผ็ด Ikke nærme bilen, den ene. รถเพชรหรอก Mamma kan hjelpe fikse. Det går fint. Pappa er veldig flink. หนุ่ยเนี่ย รสจัดจ้านนะ คันเผ็ด เผ็ดก็เผ็ด บ่คือบ้านคือเมือง เผ็ดบ้านระเบิดแล่นกินแล้วแล่นอ้อมบ้าน อร่อย Genau. Ja. คือจากพี่น้องเอ้ย เลิกไปแล้วก็ตำกิน เอาตามใจฉันเลยว่ะ ร้านไทยอยู่อันที่หนุ่ยอยู่เนี่ย บ่มีมะกอกพี่น้อง ฝากหมู่ไปซื้ออีกจังหวัดหนึ่ง จึงได้กิน โรคระบาดหลาย โรคระบาดหลาย <coughs> อาหารไทยบ่เข้า เพิ่นบ่ทันได้เปิดให้เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ดีนะเนี่ยยังได้กินเนี่ย บารมีปากเติบอยู่ <laughs> บุญปาก บารมีปากจันมีอยู่ สั่งหอยแครงเพิ่นกับหน่อข่าอ่อน วันจันทร์สิไปเบิ่งว่าได้หรือบ่ ตีนไก่ไปบ่ทัน ไปถามเพิ่นสองมื้อก่อนหั่นบ่มี ขายเบิดแล้วว่าซั่น โอ้ย สิเอาไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนนะพี่น้อง ตีนไก่อะ บ่มีว่าซั่น เบิดว่าซั่น นี่ก็เลยบ่ได้กิน เผ็ดอีหลีเด้อพี่น้อง มันเผ็ดเล่นๆ หน่อข่าน่ะหนุ่ยสิเอามานึ่งปลา Ja, bara ta ut, prøve, prøve. Mamma spiser, ลูก Hjelpe deg selv. สอนให้ช่วยตัวเอง Mamma spiser. โอ้ ja, du er flink.
สมกับอยากอีหลีพี่น้อง ซุยเอา ซุยเอา ก็แม่ให้ตลก สีกปลาแดก อยากกินแต่เที่ยงเจ้า แต่เวียกหลาย ยากน้องน้อย ว่าสิตำกิน ว่าสิบ่เฮ็ดคลิปแหละพี่น้อง ว่าสิตำกินแต่เจ้าของนั่นล่ะ เลยโดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปกิน ก็เลยอยากเฮ็ด มื้อนี้หนุ่ยก็ออกไปปลูกผัก เฮ็ดนำผักนำหญ้า Du må gå andra sidan, gå ut här. Mamma ska hjälpa. ขอโทษค่ะพี่น้องเนาะ เต้น เต้น มิ้นท์ สิออก ใส่อันกับลาบกับก้อยแซ่บๆ พี่น้อง สิออกทรงหอมลาบแหน่จักหน่อย รู้จักหอมลาบแหน่เนาะ ผักเสริมก็บ่แม่น ใบมิ้นท์ก็บ่แม่น เคิ่งมิ้นท์ เคิ่งไอ้ผักเสริม ออกหอมลาบ เอามาปลูกนอร์เวย์ จะว่าสิกลายพันธุ์บุ พี่น้องเอ้ย Forsiktig นะลูก โอ้ย เผ็ด เผ็ดได้ใจเลยพี่น้องเอ้ย คันว่าให้หนุ่ยตำนี่รสจัดจ้าน หมู่นำกันกินบ่ได้ กินนำบ่ได้ รสจัด ออกเค็ม เปรี้ยว เผ็ด หวาน <laughs> หมู่นี่สั่งเลยว่าอย่าให้ไอ้หนุ่ยตำเด้อ <laughs> ให้ไอ้หนุ่ยตำ หนุ่ยได้กินคนเดียว หมู่คนอื่นกินนำบ่ได้อีหลีพี่น้อง เรื่องจริง อันนี้เบิ่งคือบ่เผ็ดได้ บักพริกเขียว พริกเขียวปนกับพริกแดง พริกแดง พริกเขียว พริกจินดาแหละ เพิ่นเก็บเขียวๆ บ่แม่นพริกขี้หนูพี่น้อง โอ้ย จักสีแค่ยังใส่เป็นตอนแล้วนะ สุดยอด หาได้อร่อยแบบปลาร้าบ้านเราไม่มีแล้ว หยำข้างกลางเลยพี่น้อง แซ่บว่ะ มาได้เลยเนี่ย ดูว่าพริก เผ็ดจนน้ำตาแตกพี่น้อง เห็นปะ ดูพริก เผ็ดจนน้ำตาแตก เออ มาม่าน่ะเผ็ดมากๆ Försiktig spisa mamma นะ เออ Äta ikke vondt i magen. Magen vondt ikke bra. Nej. Får mamma spisa så starkt, jag känner ingenting, förstår ingenting. บอกน้องว่าทานเผ็ดเยอะไม่ดี สุดยอด เผ็ดแฮงหลายได้ช่วยอันข้าวปุ้นพี่น้อง พอดูดพอหูดเขาอยู่ คันอันนี้เนาะ คันอันตำแล้วอย่าไปเฮียนเฮ็ด ก็อย่ามันดีดหน้าผาก ดีดหน่วยตานะ น้ำปลาแดกแล้วบัดนี้ บักหุ่งกรอบกรอบพี่น้อง บ่ขมได้นะ บักหุ่งดีขนาด พันธุ์นี่ตำแซ่บ ไปไปมาๆ ผักเบิดก่อนบักหุ่ง ผักเบิดก่อนตำซั่ว มักผักหลาย น้องเด้อ จะเอาอะไรเหรอลูก Vad du vill? Ska du gå ner? ไหน เอาไปเลย สิ จะดูเลย มาม่าเผ็ด
มาม่าเผ็ด
ครับ มาม่าเผ็ดมากๆ ไหน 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 มาม่าเผ็ดลูก ชิกดิ โอ้ย แฮงเผ็ด เผ็ดซะละ เอานก นก ลูกมาบีบจมูกแม่ เผ็ด เผ็ดซะละ พี่น้อง หายใจบ่ออก เผ็ดนะ โอ้ย บักเผ็ด บักพริกอันนี้ซื้อมาแต่เมืองไทยพี่น้องเอ้ย เผ็ด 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 หูดับตับไหม้เลย นี่บอกได้ตรงๆ เลยเด้อ แซ่บกว่านี้หาบ่มีอีกแล้วพี่น้อง บักหุ่งก็สด ขนมจีนก็คัก ตอนปลาแดกก็คัก ถูกใจคัก อย่าย่อยเถอะเฮ้ย แฮงเหม็นอยู่ปลาแดก ผักบุ้งห่อหนึ่ง ผักบุ้งสดห่อหนึ่ง พี่น้อง เอาบ่บาดนี้ โอ้ ตอนปลาแดก แว่นตะลิ แว่นตะลิ เผ็ด กวางตุ้งลวก เผ็ดลูก เผ็ด มา มานะ เอา อย่า โอ้ย พี่น้อง แซ่บหลาย นี่คือสิปลาแดกซ้ำท้ายให้พี่น้องเบิ่ง บ่ฉีกเด้อพี่น้อง ได้กินเป็นตอนโลด เบิ่งนี่ นางสิกินเป็นตอนให้เบิ่ง บ่ฉีกมันดอก ไม่แคร์ ยำทั้งกลาง อร่อยตามใจฉัน โอ้ เผ็ดแฮงจนน้ำตาออก เผ็ดอีหลีอะ น้ำตาเข้าเบ้าเลยอะ กินปลาแดกบ่ฉีกพี่น้อง ตามใจฉันอีหลีตัวนี้ ช่างมันฉันไม่แคร์พู้นแหล้วเพิ่น เคยมีอยู่เทื่อหนึ่ง หนุ่ยซื้อปลาแดกนางฟ้าปุกใหญ่ โอ้ย พี่น้อง เผ็ดอีหลีเด้อ เผ็ดจนน้ำตาแตก ขอโทษขออภัยหลายๆ เบิ่ง สิเช็ดให้เบิ่ง เผ็ดอีหลี เคยมีอยู่เทื่อหนึ่งนางไปตุรกีเนาะ เมือบ้าน น้องหนุ่ยก็ไป <laughs> ซื้อนางฟ้านี่ล่ะไป นางฟ้าตอนที่นางตำนี่ล่ะ มันโหน่ง มันแซ่บ มันนัวดีเนาะพี่น้อง บ่ฉีกเด้อตอนนี้ เบิดโตเลย บัดนี้นางกินปลาแดก บ่ทันถึงเวลานอน นางบ่ทันแปรงฟันเนาะ ล้างมือแล้วล่ะ เก็บถ้วยเก็บจานว่าเนาะ มา มาแยกปะโกนให้ลูก สามีก็เลยบอกว่า น้องพอเช็คสิลูก มา มาซอยแล้วพอเช็คสิ สามีก็เลยบอกว่า ที่รัก คุณปอกไอ้ทับทิมให้แน่ ว่าซั่นว่า กับอันผลไม้อันที่ฉันตั้งไว้อยู่น่ะ องุ่นนำเด้อ ว่าซั่นว่า หนุ่ยก็ตอบอย่างดีแล้วจ้าที่รัก ตอบอย่างดีจ้าที่รัก ปอกเสร็จแล้วหนุ่ยก็ยังบ่แปรงฟันเด้ หนุ่ยปอกเสร็จแล้วล้างผลไม้ใส่ถาดไว้อย่างดี เอาไปให้คุณสามี แต่ว่าลูกทับทิมมันใหญ่ หนุ่ยปอกบ่ได้ สามีก็เลยบอกว่า ถ้าเธอปอกบ่ได้ เธอก็ทำความสะอาดล้างเสร็จแล้วก็เอาใส่ถาดมาเด้อ ฉันจะปอกให้กินเอง ว่าซั่น ฉันสิทำเอง ฉันสิโชว์ฝีมือเอง ว่าซั่นว่า นางก็ดีใจ ดีใจ ดีใจแฮงหลาย สามีสิปอกให้กิน เข้าไปได้จมถาดผลไม้เข้าไป ก้มใกล้เพิ่น เพิ่นก็เลยถาม โอ้โห เธอรีบแปรงฟันเลยนะ ว่าเธอไปกินหยังมาคืออย่างเหม็นคักแท้ <laughs> คุณสามีบ่นว่า ไอ้หนุ่ยไปกินอิหยังมาปากมันเหม็นคักแท้ ว่าซั่นว่า หนุ่ยบ่ทันได้ไปแปรงฟัน แกบ่ได้ว่าอันอิหยังดอกนะ แต่ก็มันก็เหม็นอีหลีเนาะ ปลาแดกเฮาเนาะ เฮากินตำบักหุ่งเฮาอิหยัง ปลาแดกมันโหน่งเด้ อันนางฟ้าเป็นขวด แล้วก็นางฟ้าปลาร้าตอน เด้งแก ไปสิกิโลมันเผ็ด สามีนี่ยังบักอย่างไวเด้อ บอก เธอรีบไปแปรงฟันเลยนะ my darling อิหยังทำนองเนี่ย หนุ่ยก็ โอ้ย ขอโทษเด้อที่รัก ฉันลืมแปรงฟัน เพราะว่าเธอใช้ต่อฉัน ที่จริงอะ ฉันจะทำเสร็จแล้ว ฉันจะล้างมือ ล้างถ้วย ล้างจาน แล้วก็แปรงฟัน แล้วก็จะรีบไปเข้าไปหาเธอ อิหยังทำนองเนี่ยเนาะ หลังจากนั้นแกก็รู้ว่ามันเป็นไง ยะ มา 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 หลังจากนั้นแกก็เข้าใจในชีวิตประจำวันของเฮา เพราะว่าเฮากินปลาร้าขาดบ่ได้อีหลีเด้อพี่น้อง อยู่ประเทศใดสิอยู่ไสก็ซ่าง ขาดบ่ได้อีหลีของแบบนี้ ครก น้ำปลา ปลาร้า ผงชูรสเนี่ย พริกแห้งเนี่ย ขาดบ่ได้เลย ขิงข่าตะไคร้เนี่ย คันขาดขิงข่าตะไคร้เนี่ย เฮ็ดกับข้าวไปอยู่ไสก็คือบ่แซ่บ บ่แซ่บเลยแหละบัดนี้ กินอาหารบ้านเพิ่นก็ เขาฮ้องหยัง หลับตากิน <laughs> อดใจกิน กินเพราะเป็นพิธี ให้เกียรติสามีว่าเถาะ แต่ว่าถามว่าเลี่ยนบ่ โอ้ย พี่น้อง บอกตรงๆ เลยว่าเลี่ยนมาก มันก็มีอาหารหลายชนิดที่เฮามักชอบกินเนาะ ที่บ่ทั้งหวานทั้งคาว อิหยังก็ว่ากันไป ชอบมีหลายชนิด แต่ว่าแม่นหยังมันสิมาลงท้าย เอาแฮมเบอร์เกอร์กับพิซซ่ามาแลกก็บ่ยอม คันว่าตำบักหุ่ง อีหลีเรื่องจริง บ่ยอม ฉันสิกินตำบักหุ่งนี่ เธอเอาไปเลยแฮมเบอร์เกอร์ นะจ๊ะ เว้าความจริงพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ คลิปกินแซ่บๆ นัวๆ ของหนุ่ยก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มีมื้อใหม่หนุ่ยก็สิมาลงคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะว่า ผักหญ้าในสวนเฮาเจริญเติบโต เฮาสิได้เก็บผลผลิตบ่ในซัมเมอร์นี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าหนุ่ยปลูกไว้ หนุ่ยต้องให้ลูกมาเบิ่ง หรือมีพี่สาวฮักอีกคนหนึ่งเพิ่นสิมาเบิ่งให้ เพราะว่าหนุ่ยสิบ่ได้อยู่บ้านนอร์เวย์แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง หนุ่ยกับน้องเดนิสสิกลับไปบ้านตุรกีพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมตลอดซัมเมอร์ในคลิปใหม่ๆ ของหนุ่ยได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สำบายดี Ja, men vad ska jag hjälpa? บ๊ายบาย บาย อุ๊ย อาย โอเคพี่น้อง